อร่อยชิป ปูทุกคนทำแบบนี้ผิดปะ คือวันนี้เราไปเหมาโบโลน่ามาหมดเซเว่นเลยอะเหมามาเยอะมาก เราจะมาลองกินโบโลน่าคู่กับชิปคืออยากกินมานานมากๆแล้วและจะกินคำเบิ่มเบิ่มรสไหนเราจะให้คะแนนเยอะที่สุดช่วงนี้เห็นเป็นกระแสหนักมาก
เมื่อโบโลน่าแบบไม่มีพริกเจอชิป original
ปึ้งโบโลน่าคลาสสิกคือเนื้อแน่นมากทุกคนดูดิ ไม่อยากเชื่อเรียบง่ายแต่ว่าเข้ากันเฉยแบบคาดไม่ถึงอ่ะกินคู่กับชิปรส original มันเข้ากันมาก อันนี้ให้7เต็ม10ใส่แซ่บต้องลองสิ่งนี้โบโลน่าพริก ทุกคนดูดิ เป็นคำพอดี โอ๊ย อันนี้อร่อยอะเมื่อเผ็ดเจอกับเผ็ดมันแซ่บแบบนี้นะคะจัดจ้านเนื้อแน่นนุ่มสุดๆ อันนี้10เต็ม10อร่อยชิป ของแท้โบโลน่าแฮมพริกคู่กับชิปรสสาหร่าย
ตัว CP โบโลน่าแฮมพริกตัดกับกลิ่นสาหร่ายคือดีสุด
ไม่คิดว่าจะเข้ากันขนาดนี้ให้8เต็ม10นัวเข้ากันกลมกล่อมสุด
ๆ มีใครลองแล้วบ้างแล้วชอบรสไหนสุดคะทุกคน ช่วยเม้นมาหน่อยค่ะ และมันเป็นเมนูแรกที่เราคาดไม่ถึงเลยว่ามันจะอร่อย ตัว CP โบโลน่ามันนุ่มมันเด้ง คือจริงๆเข้ากันทุกรสเลยนะ แต่ว่าจะมีอยู่รสหนึ่งที่เราชอบสุดเลย
ยังไม่หายเผ็ด
จริงๆ CP โบโลน่าคืออร่อยทุกรสอยู่แล้วนะ แต่ทุกคนรู้ป่ะรสไหนอร่อยชิปโบโลน่าพริกคือที่สุดแซ่บเกินทุกคนต้องลองค่ะ